เคล็ดลับชีวิตดีขึ้นแบบไม่ต้องพึ่งใคร พลังจิตคือคำตอบครับ พลังจิตก็คือพลังของความคิดและความรู้สึกของเราเอง เมื่อเราคิดบวกและรู้สึกดี พลังงานบวกเหล่านั้นจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต แต่ถ้าเราคิดลบและรู้สึกแย่ พลังงานลบก็จะดึงดูดสิ่งไม่ดีเข้ามาเช่นเดียวกัน ใครว่าพลังจิตเป็นเรื่องไกลตัวลองมาเปิดโลกทัศน์ใหม่ๆกันดีกว่าครับ และวันนี้เราจะมาใช้เคล็ดลับสุดยอดในการใช้พลังจิตเพื่อสร้างชีวิตที่คุณฝันถึงครับ ข้อหนึ่งตั้งจิตให้สงบก่อนจะเริ่มฝึกใช้พลังจิต สิ่งสำคัญคือจะต้องทำให้จิตใจสงบ อาจจะลองทำสมาธิหรือหายใจเข้าออกลึกๆเพื่อคลายความตึงเครียด ข้อสอง กำหนดเป้าหมาย กำหนดสิ่งที่คุณต้องการอย่างชัดเจน เช่น อยากได้งานใหม่ อยากมีสุขภาพที่ดี อยากได้คู่รักที่ดี ข้อสาม สร้างภาพในใจ ลองนึกภาพตัวเองกำลังได้สิ่งที่ต้องการอยู่ เช่น กำลังทำงานที่ตัวเองรัก หรือกำลังมีความสุขกับคนที่ตัวเองรัก ข้อสี่ พูดบวกกับตัวเอง พูดกับตัวเองด้วยคำพูดที่เป็นบวก เช่น ฉันทำได้ ฉันรักตัวเอง ฉันคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุด ข้อห้า ขอบคุณ ขอบคุณสิ่งดีๆที่คุณมีอยู่ หรือขอบคุณสิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณ ข้อหก ปล่อยวาง หลังจากที่ตั้งจิตและกำหนดเป้าหมายแล้ว ก็ปล่อยวางความคิดเหล่านั้นไป เหมือนกับการปล่อยเมล็ดพันธุ์ลงดิน แล้วรอให้มันเติบโต เพื่อนๆลองนำเทคนิคเหล่านี้ไปฝึกพลังจิตกันดูนะครับ ได้ผลอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ ครูโดโด้อยากเห็นคนไทยพัฒนาจิตวิญญาณเพื่อร่วมกันสร้างสังคมที่มีคุณภาพ หากคุณชอบเนื้อหาดีๆแบบนี้ฝากกด Like กดแชร์ กดติดตามเพจครูโดโด้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ